สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้จะมาคำนวณสูตรวิ่งล่างตัวเดียวให้ดูกันสำหรับแนวทางงวดวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถิติสำหรับ แนวทางสูตรนี้ครับ เข้ามาหกงวดติดเป็นสูตร เด่นล่างหรือวิ่งล่างตัวเดียวกันครับ งวดแรกครับที่สูตรนี้เริ่มเดินจะเป็นในงวดที่ออกศูนย์ หกงวดแรกได้ศูนย์มาหลักงวดแรกได้หกมาหลักหน่วยครับ งวดที่สองได้แปดครับมาจากสิบออกแปดเจ็ดนะครับงวดที่สามสูตรนี้ได้เลขสองครับมาจากสิบนะครับ งวดที่สี่สูตรนี้ได้เลขหกนะครับเข้าที่หลักหน่วยครับ ต่อมางวดที่ห้า ในงวดนี้ได้เลขเก้าครับ ออกเก้าหนึ่งนะครับในงวดที่หกที่ผ่านมาสูตรได้เลขสองออก สองหกนะครับ อ่านี่คือสูตรเด่นล่างตัวเดียวที่จะมาคำนวณให้ดูกันในคลิปนี้นะครับ วิธีการคำนวณสำหรับแนวทางสูตร เด่นล่างนะสูตรนี้ตัวเดียวเป็นสูตรใหม่ครับอ่าสูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับงวดนี้ อ่าจะลงไปชมกันเป็นงวดแรกนะครับ ก็ใช้ข้อมูลจากผลสลากนะจะเริ่มตั้งแต่ในงวดที่ออก อ่า สองสองเจ็ดนะครับคือจะนำผลของรางวัลที่หนึ่ง จะเป็นงวดวันที่สิบหก เมษายนนะครับ ใครสนใจสูตรนี้มาลองคำนวณเทียบดูครับ สูตรนี้วิธีที่ใช้หลักหมื่นนะบวกกับหลักสิบครั้งที่หนึ่งครับบวกกับหลักสิบครั้งที่สองนำบวกด้วยสี่คงที่ครั้งครับ นำหกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกห้าสิบสองบวกสี่ได้สิบหกครับ งวดแรกครับสูตรนี้ บวกกันได้เลขหกนะครับ อ่านี่คือเลขเด่นล่างนะที่ได้ในงวดแรกครับ ออกศูนย์หกนะครับงวดแรกสู่เข้าที่หลักหน่วยครับ เสร็จแล้วงวดต่อมาครับงวดที่สอง อ่าก็จะนำผลของรางวัลที่หนึ่ง ในงวดที่ออก ศูนย์หก มาลองคำนวณเทียบดูครับ วิธีคิดสูตรนี้ครับใช้หลักหมื่นบวกกับหลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกกับหลักสิบครั้งที่สองบวกด้วยสี่คงที่ครั้ง นำหนึ่งบวกสองได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกสี่ก็ได้แปดครับ งวดที่สองสูตรนี้ได้แปดครับ ออกแปดเจ็ด เข้าที่ตำแหน่งหลักสิบนะครับ สี่จังหวดต่อมางวดที่สาม ก็จะใช้ข้อมูลจากงวดนี้มาคำนวณเทียบดูครับ สูตรนี้วิธีที่ใช้หลักหมื่นบวกกับหลัก สิบครั้งที่หนึ่งนะครับ ใช้หลักสิบสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งนะบวกกับหลักสิบสามตัวท้ายครั้งที่สองแล้วก็นำบวกด้วยสี่คงที่ครั้งนะครับ ทีนี้ท่านผู้ชมมาลองบวกเทียบดูครับนำห้าบวกสามได้แปดบวกสี่ แปดบวกสี่คงที่ได้สิบสองเอาเฉพาะตัวท้ายครับ ในงวดนี้ครับงวดที่สามสูตรได้เลขสอง ออกสองศูนย์ งวดนี้ครับมาหลักสิบนะครับ เสียงงวดต่อมางวดที่สี่ ก็จะใช้ข้อมูลจากในงวดนี้ มาคำนวณเทียบลงครับ คือจะนำผลของรางวัลที่หนึ่งในงวดที่ออกสองศูนย์ มาเป็นตัวตั้งครับ จะเป็นในงวดนี้ครับงวดวันที่หนึ่ง มิถุนาคือจะเป็นงวดที่ออกห้าห้าเก้า สามห้าสอง มาลองคำนวณเทียบดูครับ สูตรนี้ใช้หลักหมื่นบวกกับหลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกกับหลักสิบครั้งที่สองแล้วก็บวกด้วยสี่คงที่อีกครั้งนะครับ นำห้าบวกสี่ได้เก้า เก้าบวกสาม สิบสองบวกสี่ได้สิบหกเอาเฉพาะตัวท้าย ในงวดนี้เป็นงวดที่สี่ครับสูตรได้เลขหกออกศูนย์หกครับ งวดนี้เข้าที่หลักหน่วยครับ นี่คือสถิติงวดที่สี่นะครับสถิติงวดต่อมาก็จะเป็นงวดที่ห้าเรามาลองคำนวณเทียบกันครับ งวดที่ห้าคือจะนำผลของรางวัลที่หนึ่งในงวดที่ออกศูนย์หกมาเป็นตัวตั้งครับคือจะ ใช้ผลของรางวัลที่หนึ่งในงวดวันที่สิบหกมิถุนายนนะครับ สูตรนี้วิธีใช้หลักหมื่นบวกกับหลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกกับหลักสิบครั้งที่สองแล้วก็บวกด้วยสี่คงที่อีกครั้งครับ นำสี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกสี่คงที่ ได้เท่ากับเก้าครับ งวดที่ห้าออกเก้าหนึ่ง เข้าที่หลักสิบนะครับ สถิติงวดต่อมา งวดที่หก นะซึ่งจะใช้ ข้อมูลจากในงวดนี้มาคำนวณเทียบรวม จะใช้ผลของรางวัลที่หนึ่งในงวดที่ออกเก้าหนึ่งนะครับคือ เก้า สี่ เก้า สอง สี่ หก นำผลของงวดนี้มาตั้งคำนวณดูครับ ส่วนนี้วิธีคิดใช้หลักหมื่น บวกกับหลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกกับหลักสิบครั้งที่สองนำบวกด้วยสี่คงที่ครั้งครับ สี่บวกแปดได้สิบสองบวกสิบแปดบวกสี่ได้ยี่สิบสองครับเอาเฉพาะตัวท้ายครับ อันนี้คือสถิติในงวดที่ผ่านมาครับสูตรนี้ได้เลขสอง ผลออก สอง หกนะครับ เป็นสูตรไม่ปักหลักนะครับ เด่นล่างตัวเดียวนะสำหรับสูตรนี้ นะครับสถิติเข้ามาหกงวดติดนะครับซึ่งสถิติงวดนี้เป็นสถิติงวดที่เจ็ดนะผมจะมาคำนวณด้วยเช่นกันนะสำหรับที่ตามอยู่นะครับ ซึ่งในส่วนนี้เป็นผลคำนวณที่ได้ในหกงวดแรกที่ผ่านมานะครับ เป็นสูตรเด่นล่างตัวเดียวนะครับ นี่คืองวดแรกครับ งวดแรกที่สูตรเริ่มเดิน นะครับ งวดแรกได้หกเข้าหลักหน่วยครับงวดต่อมาเข้าหลักสิบนะครับ สูตรนี้วิธีคิดใช้หลักหมื่นบวกกับหลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกกับหลักสิบครั้งที่สอง แล้วก็บวกด้วยสี่คงที่ครั้งครับ นำสี่บวกเก้าได้สิบสามบวกเจ็ดเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกสี่ได้ยี่สิบสี่ครับเอาเฉพาะตัวท้าย สำหรับงวดนี้เป็นงวดใหม่ครับ สูตรได้เลขสี่งวดนี้ บวกกันได้เลขสี่ครับ อ่านี่คือสูตรเด่นแรกนะครับ ตัวเดียวนะครับวันนี้ คำนวณได้เลขสี่อันนี้จะเป็นวิธีคิดนะครับ สูตรนี้วิธีคิดใช้หลักหมื่น มาบวกกับหลักสิบ สามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับซึ่งสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งคือตำแหน่งนี้ครับ มาบวกกับหลักสิบท้ายครั้งที่สองตำแหน่งนี้หลักสิบเป็นเจ็ดแล้วก็บวกด้วยสี่คงที่ครั้ง นะครับนี่คือผลลัพธ์ที่ได้งวดนี้ลองพิจารณานะครับงวดนี้ นะครับสูตรเด่นล่างตัวเดียวสูตรนี้ได้เลขสี่นะครับ ทางเลขงวดนี้ครับ ได้สอง สาม สี่ ห้าครับซึ่งชนเด่นสี่นะครับงวดนี้ มีหลายสูตรเนาะชนสี่นะครับ ในงวดที่ผ่านมาครับสูตรนี้เข้าสอง เหมือนหลักสิบนะครับ งวดนี้ได้เลขตัวเดิมครับเด่นสอง สาม สี่ ห้าส่วนสูตรนี้เป็นสูตรตัวเดียว นะครับงวดนี้ ได้เลขสี่นะครับ อันนี้คือแนวทาง เด่นล่างตัวเดียวนะครับ ถ้าชอบสูตรนี้แคปหน้าจอกันไว้ครับ สถิติงวดนี้เป็นงวดที่เจ็ดนะครับ ส่วนสูตรเด่นล่างแบบสองตัวงวดนี้ได้สามกับสี่ครับ แบบสองตัวเนาะสูตรอันนั้นงวดที่ผ่านมาได้สองกับสามนะครับก็เป็นสูตรที่เข้าดีนะครับงวดนี้ครับเลขสี่ ชนอยู่หลายสูตรนะครับ ก็ลองนำไปใช้นะครับสำหรับแนวทางสูตรนี้นะครับ เป็นสูตรคำนวณหาเลขเด่นล่างแบบตัวเดียวนะครับสถิติงวดนี้เป็นงวดที่เจ็ดนะครับก็มาลุ้นดูเป็นงวดแรกนะสำหรับแนวทางสูตรนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ฝ่ายเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ